ผมลองดูแล้วทุกคนเมื่อกี้ ผมใช้พัดลมตัวนี้นะครับ ก็นั่งเป่าพัดลมเปิดอะไรปกตินะก็มันตัดไปนะครับ ก็ ผมมารู้สาเหตุแล้วมันเป็นที่แบตทุกคนมันไม่ได้เป็นกับอะไรเลย มันไม่ได้เป็นกับพัดลมหรือไม่ได้เป็นกับอะไรนะ สาเหตุที่มันตัดมันอะไรบ่อยๆมันเกิดจากแบต ป้องกันการเกิดความร้อนสูงเกินไปนะครับมันก็เลยทำการตัดระบบนะครับเพื่อไม่ให้ใช้งานนะก็มันก็ประมาณเนี้ยเมื่อกี้มันกดไม่ขึ้น1ขีดอย่างนี้นะครับ เชื่อไหมครับผ่านไปสักพักหนึ่งมันก็จะขึ้นเป็น4ขีดเต็มเหมือนเดิมนะครับเพียงแค่มันตัดระบบนี้เฉยๆนะก็มันเป็นที่แบตนะครับผมลองดูแล้วนะครับก็อันนี้ก็เป็นแค่พัดลมธรรมดานะครับพัดลมแบบใช้งาน8นิ้วนะครับตัวนี้นะครับเป็นพัดลมเหล็กแล้วก็ลองใช้งานดูนะ ก็ยังตัดนะครับ ระบบมันก็เลยตัดนะผมก็เลยดูมันเป็นที่แบตนะครับมันไม่ได้เป็นกับอุปกรณ์ตัวอื่นเลยนะครับมันเป็นที่แบตมันทำการตัดอัตโนมัตินะครับเพื่อป้องกันความร้อน นะอันนี้ผมทดลองกับ พัดลมตัวนี้เฉยๆนะครับ ผมก็เปิดพัดลมตัวเนี้ยนั่งแช่เมื่อกี้นะครับผมก็ เปิดไปเปิดมาก็มันตัดอัตโนมัตินะครับก็ผมก็งงทำไมแบตมันหมดไวจังจริงๆแบตไม่ได้หมดนะครับเพียงแค่ระบบมันตัดอัตโนมัติเฉยๆนะก็ เฮ้ยออกยากจังวะโอเคครับผมก็มีประมาณนี้ครับผมถ้าเป็นประโยชน์ยังไงก็ มาแชร์ข้อมูลกันนะครับตัวนี้เป็นแบต 68,000 มิลลิแอมป์นะครับ มีคอมเมนต์หนึ่งบอกว่าไม่เชื่อว่างั้น68,000 มิลลิแอมป์ถ้า 8,000 มิลลิแอมป์จะเชื่ออยู่ถ้าเป็น 60,000 ไม่เชื่อนะครับก็ผมก็ไม่ใช่ช่าง ประกอบแบตเองนะครับผมก็เห็นเขาเขียนมาอย่างเงี้ยดูครับ มันมีศูนย์กี่ตัวทุกคนดูดิ ก็1 2 3ก็ 8,000 แล้วใช่ไหมอันนี้ 60,000 ครับผมก็ 68,000 ป่ะ ใช่ไหม ผมก็ไม่ได้ ผมก็จะไปเถียงทำไมล่ะเพราะว่าเขาเขียนมาเงี้ยใช่ไหมครับมันก็ 68,000 อ่ะนะครับ ผมจะไปเถียงทำไม15 เซลล์นะครับแบตเตอรี่เขาบอก15 เซลล์แต่ผมลองคำนวณดูนะครับมันก็ ยังไงไม่รู้ว่าเขาต่อแบบอนุกรมหรือเปล่าหรือว่าต่อแบบ เขาเรียกว่าอะไรผมลืม มันจะมีแบบเพิ่มโวลต์แล้วก็เพิ่มแอมป์นะครับอันนี้ผมไม่แน่ใจนะก็ลองศึกษาดูนะบางทีเขาอาจจะต่อแบบเพิ่มแอมป์เฉยๆนะก็ โอเคครับผมก็มีประมาณนี้ครับผมมันเป็นที่แบตนะก็มีประมาณนี้ครับขอบคุณครับ